ผมเคยเลี้ยงปลามาก่อนไหมผมไม่ได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาเลย ผมปรับท้องนา ให้มันเป็นท้องนาที่ลึกลงไป สามารถที่จะเก็บน้ำได้เยอะ แล้วก็ทำให้ ถนนโดยรอบมันสูงขึ้น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปลาเราออกจากท้องนาเราเวลาที่ฝนมานะครับ ในการที่ผมตัดสินใจที่จะเลี้ยงปลา และทำนาเพราะอะไรครับ คือที่ผ่านมาเนี่ย ที่นาผม เราทำเรื่องของนาหวานมาตลอด แล้วผลผลิตที่ได้มันก็ไม่ได้ อะไรที่พอที่จะทำให้ผมประทับใจ ปีหนึ่งได้ข้าวนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ ประมาณสัก2 ตันประมาณนี้นะครับ ยังยากเลย ถ้าฝนไม่ดีนี่ไม่ได้เลยครับ2 ตันไปขายก็ได้เงินไม่กี่บาทนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองคิดเอากิโลละ10 บาทถ้าไปขายสด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันกับช่อง MANA SRICHAN อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมถ่ายท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศข้างหลังนะครับ เป็นกระชังปลาที่ใช้สำหรับการอนุบาลลูกปลานิลนะครับ พอดีมีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผม นำเสนอ เรื่องของการเลี้ยงปลาเพราะมีท่านผู้ชม FC หลายท่านสนใจเรื่องที่จะเลี้ยงปลานะครับ ผมถ่ายท่านผู้ชมเห็นนะครับ กระชังปลานี้นะครับ แล้วก็ ท้องนาเป็นนาดำ ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้แล้วกันนะครับว่า ผมเคยเลี้ยงปลามาก่อนไหมผมไม่ได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาเลย แต่ผมอยากที่จะ เอาสิ่งต่างๆ หรือมุมมองหรือความคิดของผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ผมปรับท้องนา ให้มันเป็นท้องนาที่ลึกลงไป สามารถที่จะเก็บน้ำได้เยอะ แล้วก็ทำให้ ถนนโดยรอบมันสูงขึ้น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปลาเราออกจากท้องนาเราเวลาที่ฝนมานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกันปลาที่มันจะไปกับฝนได้ไหม ก็อาจที่จะต้อง เอาตาข่ายหรือเอามุ้งสีฟ้ามาขึงโดยรอบหรือเปล่าก็ยังต้องดูนะครับ ในการที่ผมตัดสินใจที่จะเลี้ยงปลา และทำนาเพราะอะไรครับ คือที่ผ่านมาเนี่ย ที่นาผม เราทำเรื่องของนาหวานมาตลอด แล้วผลผลิตที่ได้มันก็ไม่ได้ อะไรที่พอที่จะทำให้ผมประทับใจ ปีหนึ่งได้ข้าวนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะ ประมาณสัก2 ตันประมาณนี้นะครับ ยังยากเลย ถ้าฝนไม่ดีนี่ไม่ได้เลยครับ2 ตันไปขายก็ได้เงินไม่กี่บาทนะครับท่านผู้ชมก็ลองคิดเอากิโลละ10 บาทถ้าไปขายสดก็ได้ 20,000 เสร็จแล้วผมก็เลยตัดสินใจปีนี้ผมจะทำเป็นนาดำ สาเหตุที่ทำนาดำเพราะอะไรครับ เพราะเราต้องจะเลี้ยงปลานิลในนาดำในนาข้าว การที่ใช้นาดำไม่ใช้นาหวานเพราะอะไรครับ ปลามันต้องโตขึ้น เมื่อปลามันมีขนาดที่โตขึ้นมันก็ต้องการพื้นที่ในการอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำหาอาหารหรือการดำรงชีวิต ถ้าเราจะมาอาศัยว่าใช้นาหวาน เราก็สังเกตเห็นว่านาหวานต้นข้าวมันจะชิดกันมากเพราะฉะนั้นปลาก็จะอยู่ลำบากและ เรื่องของการเติบโตก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ผมก็ปรึกษากับพี่ที่ท่านเพาะพันธุ์ปลานิลขาย ก็ได้บทสรุปว่า เราจะทดลองในการทำเป็นนาดำแล้วก็เลี้ยงปลานิลไปด้วยนะครับ ผมก็ดำนาคนเดียวนะครับ เนื้อที่4 ไร่เนี่ยผมดำคนเดียว ถามว่าทำไม ผมถึงดำคนเดียว คือเราก็อยากประหยัดเงินครับ เช้านี้ก็ดำได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ดำไปดำไปเรื่อยๆครับ ผลสุดท้ายนี่ผมเสร็จเร็วกว่าคนอื่นอีกนะครับ เพราะว่าการที่เราดำไปเรื่อยๆ บานก้าตรงนี้ถอนก้าตรงนี้ก็ดำไป ประหยัดด้วยครับ ปุ๋ยก็ไม่ใส่ เพราะอะไรเพราะว่าจะเอาขี้วัวเนี่ย มาหว่านให้กับปลานิลกินเพราะฉะนั้นก็ กะว่าต้นข้าวก็ได้ปุ๋ยขี้วัวไปด้วย ก็ไม่รู้ว่ามันจะงดงามไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆติดตามไป ถามว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยทำไมผมถึงตัดสินใจเลี้ยงปลา ผมอยากลองครับ ผมเห็นคนอื่นเขาบอกเขาเลี้ยงปลานิลเห็นตัวโตๆแล้วผมก็เป็นคนชอบกินปลาด้วย ผมก็เลยลองซื้อมาเลี้ยงนะครับ ถามว่าไม่ได้ซื้อตัวใหญ่เลยผมซื้อตัวเล็กๆนะครับ เท่าหัวไม้ขีดเนี่ยตอนนี้มาอนุบาลอยู่นะครับ10,000 ตัวนะครับซื้อมา 3,000 แล้วก็ซื้อหัวอาหาร ปลาดุกเล็กมาด้วย1 กระสอบ ซื้อไป520นะครับ การที่ผม ซื้อปลาเล็กมาเพราะอะไรครับเพราะเราอยากได้จำนวน แต่ถ้าเราจะไปซื้อตัวที่มันโตแล้วต้นทุนเราก็จะสูง แต่สาเหตุที่อนุบาลเพราะว่า ถ้าเราปล่อยปลานิลลงไปเลย ปลานิลเราก็คงไม่รอดเป็นอาหารให้กับปลาที่กินเนื้อไม่ว่าจะเป็นปลาดุกหรือปลาช่อน ก็เลยทำให้ต้องอนุบาลไว้ก่อน แต่หลังจากที่เราเริ่มอนุบาลเริ่มหว่านหัวอาหารลงไป ปลาดุกหรือปลาหมอปลาธรรมชาติเนี่ยครับ มาเยอะแยะเลย ข้างๆกระชังที่อนุบาลเนี่ยเต็มไปด้วยปลาดุกเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีนะครับ ก็กะว่าจะหว่านอาหารให้ปลาดุกกินไปด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆให้มาชุกชุมอยู่บริเวณนี้ เสร็จแล้วพอวันไหนเราอยากได้ปลาดุกไปทำอาหารเราก็ค่อยเอาสวิงหรืออะไรมาตักเอาครับ เพราะมันเยอะนะครับ นี่ก็คือผลพลอยได้ ถามว่าการเลี้ยงปลาเนี่ย ผมก็ต้องออกตัวว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นผมจะเลี้ยงเพราะว่า เพื่อศึกษาไปด้วย ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ แต่ถามว่ามันไม่เสียหลาย เรามีท้องนาเรามีน้ำแล้ว เราเลี้ยงให้มันเกิดประโยชน์ ลองใช้พื้นที่ดูสิ สิ่งที่เรา ทำโคกหนองนาหรือเราคิดที่จะเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่เคยทำเราก็ต้องเรียนรู้ ถามว่าถ้ามันเกิดการสูญเสียบ้าง เราก็ต้องยอมทำใจนะครับ มันไม่มีอะไร 100% แต่ถามว่าถ้าเราไม่ลองล่ะ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่มีปลากินเหมือนเขา ลองไปก็ไม่ได้เสียหลาย มันกลับจะเป็นประสบการณ์สอนเราซะอีก ทำอะไรในโคกหนองนาไม่ต้องทำเยอะ ค่อยๆทำเพื่อศึกษา ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ เราอย่าประเภทที่แบบว่า ทุ่มลงไปทีเดียว อยากเลี้ยงก็เลี้ยงซื้อมาเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวมันจะสูญเสียถ้าเราไม่มีประสบการณ์ มันยังไม่สายที่เราจะเรียนรู้จากมัน ปีหน้าเดี๋ยวฝนก็มาใหม่ เพราะฉะนั้นทุกคนอาศัยเวลาในแต่ละปีเพื่อเป็น ระดับของการเรียนรู้ของเราจะดีกว่า ปีนี้เราก็อาจจะอยู่ระดับอนุบาล ปีหน้าก็ระดับประถม ปีถัดไปมัธยม ปีต่อไปก็จบมหาวิทยาลัยให้เราคิดแบบนี้ การทำโคกหนองนาเนี่ย ถามว่า เราต้องใส่ใจนะครับ อย่างการเลี้ยงปลาเนี่ยผมก็ต้องเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะดูจาก YouTube และถามพี่คนที่เขามาสอนผมเลี้ยง วิธีการดูแลเราทำอย่างไรอะไรแบบนี้ครับ การให้อาหารต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าเราคิดจะทำอะไร ถ้าเราใส่ใจเรียนรู้พัฒนา ผมว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน ถ้าเราสักแต่ว่าลงทุนลงไปแล้ว แต่ขาดความต่อเนื่อง ขาดความใส่ใจ มันก็เท่ากับ การ เอาเงินไปทิ้งนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์ ในส่วนของเรื่องของการเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอัปเดตเวลาที่มันโตขึ้นว่ามันเป็นอย่างไร การให้อาหารผมนะครับณวันนี้ผมให้อาหารเช้าเย็นโดยให้อาหารเป็นพันธุ์ปลาดุกเล็ก ก็จะโยนลงไปเลยนะครับหว่านลงไปในกระชังเลย บางทีผมก็จะเอาขี้วัวมาหว่านลงไปเหมือนกันนะครับอยากจะรู้ว่าขี้วัวมันช่วยให้ปลาโตขึ้นหรือไม่ แล้วผมก็ตัดหญ้าแถวนี้นะครับมันเป็นหญ้าแพงโกล่า ผมก็โยนลงไปเหมือนกันครับในกระชังเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าหญ้าแพงโกล่าที่บอกว่า มันช่วยเสริมโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยได้จริงไหม มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราศึกษาและเรียนรู้ว่าเราใส่ลงไปให้มันกินแล้วมันโตขึ้นไหม เราเลี้ยงปลาสิ่งที่เราต้องการจากมันก็คือทำให้มันโตขึ้น ส่วนเรื่องของการขาย ตรงนั้นรอดูก่อนว่าปลาเราจะเกิดไหมปลาเราจะรอดไหมเราจะเห็นปลานิลลอยเต็มท้องนาไหม เพราะฉะนั้นเรื่องขายเนี่ยยังไม่ได้มองนะครับ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่า จะมีปลาหลงเหลือพอที่จะไปขายไหม วันนี้ก็นำสาระดีๆเรื่องของการ เริ่มต้นเลี้ยงปลานิลมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเผื่อท่านผู้ชมจะได้เอาไปต่อยอด สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN ครับวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ